ครับ ในการปฏิรูปประเทศก็เลยขออนุญาตเชิญท่านมาพูดคุยกันว่า มันเป็นประเด็นปัญหาอะไรตรงไหนอะไรไงนะครับ แต่ขออนุญาตเรียนในเรียนในเบื้องต้นว่าคสช.ก็มีเจตนาที่ให้แต่ความเป็นไปได้อะไรยังไงก็ หรือมัน ออกมาแล้วตัวหนังสือมันสวัสดีนะครับ ผมพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ครับผมเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วก็เป็น หัวหน้ารับผิดชอบกลุ่มงานการ สร้างความปรองดองและก็ปฏิรูปประเทศไทยของคสช.นะครับ
สั้นๆฉบับที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ ดูรายการดูประกาศวันนั้นเนี่ยดีใจ
ตอยแปลว่าอะไร